สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ Learn at Home นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พบกับคุณครูข้าวปุ้นนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ เราจะเรียนกัน 2 หน้านะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 1 เล่มเดิมเลยนะคะ เริ่มกันที่หน้า 78 ค่ะ เด็กๆเปิดเจอหรือยังคะ การลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ชื่อมันอาจจะฟังดูงงๆนะคะ นักเรียนมันยาวหน่อยนึงนะ ไม่ต้องสนใจนะคะไปดูรูปภาพกันดีกว่านะคะ เป็นรูปกล่องนมนะคะทั้งหมดกี่กล่องเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กล่องนะคะ มีนมทั้งหมด 8 กล่องค่ะ บรรทัดต่อไป เป็นนมรสช็อกโกแลต 5 กล่อง ก็คือด้านบนนี้ที่เป็นกล่องสีน้ำตาลนะคะ คือนมรสช็อกโกแลต 5 กล่อง เป็นนมรสหวานกี่กล่องคะ เขาใส่คำตอบให้เราแล้วคือ3 กล่องนะคะ เรารู้ได้อย่างไรคะว่าเป็น 3 กล่องเราก็จะดูจากรูปภาพได้นะคะ หรือเราเอาตัวเลขมาลบกันคือเลข 8 ลบเลข 5 นะคะ จะได้คำตอบเป็น 3 กล่อง ต่อไปประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ได้ว่า 8 ลบ 5 เท่ากับ 3 ค่ะ มีอยู่ในหนังสือของนักเรียนแล้วนะคะดูข้อ 1.1 ค่ะ บรรทัดแรกนะคะ เราจะต้องบอกก่อนว่ามีโบทั้งหมดเท่าไรนะคะ ซึ่งเป็นโบสีฟ้าและสีแดงทั้งหมด 9 อัน บรรทัดต่อไปเป็นโบสีฟ้า กี่อันคะนับดู 1 2 3 4 5 6 เป็นโบสีฟ้า 6 อัน บรรทัดต่อไปเป็นโบสีแดงกี่อันนะคะวิธีการคิดก็คือเราอาจจะดูจากรูปภาพนะคะ สีแดง 1 2 3 นะคะ นักเรียนก็จะต้องใส่เลข 3 ตรงนี้ หรือเราเอาเลข 9 ลบกับเลข 6 ค่ะ คำตอบก็คือ 3 อันนะคะ โบสีแดง 3 อัน เสร็จแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ก็คือนำตัวเลข 9 6 และ 3 มาเขียนนะคะ ได้ว่าอย่างไรได้ว่า 9 ลบ 6 เท่ากับ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 1.2 เป็นภาพไข่นะคะนักเรียน สีเหลืองๆนวลๆนี้นะคะจะเป็น ไข่ไก่นะคะส่วนด้านล่างก็จะเป็นไข่เป็ดจริงๆมันต้องเป็นสีขาวนะคะนักเรียน ค่ะเขาบอกว่าอะไรคะมีไข่ไก่และไข่เป็ดทั้งหมด7ฟองนะคะทั้งหมดนี้นะคะมี7ฟองบรรทัดต่อไปเป็นไข่ไก่4ฟองไข่ไก่คือด้านบนนี้นะคะเป็นไข่เป็ดกี่ฟองเราทำได้โดยการนับดูตรงนี้นะคะ1 2 3รู้แล้ว3ฟองหรือเราเอาเลข7มาลบเลข4นั่นเองนะคะ7ลบ4ก็จะได้คำตอบเป็น3ฟองนะคะ ต่อไปประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบเขียนได้ว่าอย่างไรคะ นำเลข7เลข4และเลข3มาเขียนตรงนี้เลยนะคะเด็กๆได้แล้ว7ลบ4เท่ากับ3ค่ะ จบแล้วนะคะหน้า78ทีนี้ คุณครูจะแสดงให้เห็นนะคะว่าการบวกและการลบมันสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบอันนี้คือ5ลบ1เท่ากับ4นะคะ มันจะสัมพันธ์กับการบวกโดยเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้นะคะแต่ตัวเลขจะสลับตำแหน่งกันนะคะ กลายเป็น4บวก1เท่ากับ5นะคะเห็นไหมคะจะเป็นตัวเลขชุดเดิมเลยมีเลข5มีเลข1มีเลข4นะคะแต่มันสลับที่กันและเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แสดงว่าประโยค2ประโยคนี้มีความสัมพันธ์กันนะคะการบวกและการลบมีความสัมพันธ์กัน อีกอันหนึ่งนะคะสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งคือ1บวก4เท่ากับ5นะคะเป็นเลขชุดเดิมเลยแต่สลับที่นะคะ ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่าง ประโยคสัญลักษณ์การบวกบ้างนะคะว่า3บวก2เท่ากับ5นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะ ชี้ออกมาให้เห็นว่ามันสามารถทำเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้โดยใช้เลขเหมือนกันนี้เลยนะคะทั้ง3ตัวนี้แต่สลับตำแหน่ง ได้ว่า5ลบ2เท่ากับ3นะคะหรือเขียนอีกอย่างหนึ่งอีกประโยคสัญลักษณ์การลบอีกประโยคหนึ่งได้ว่าอย่างไรนะเด็กๆรู้ไหมคะ เราจะต้องเอาตัวเลขที่มากที่สุดเป็นตัวตั้งนะคะ ได้แล้วว่า5ลบ3เท่ากับ2ค่ะ ต่อไปหน้า79นะคะนักเรียน เติมตัวเลขลงในกล่องนะคะข้อนี้นะคะเขาให้เลขเรามาเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกว่า6บวก4เท่ากับ10นะคะเสร็จแล้วจะมีประโยคสัญลักษณ์การลบด้านล่างนี้2บรรทัดนะคะบรรทัด ต่อมาเขียนว่า10ลบ6เท่ากับอะไรนะคะที่คุณครูสอนไปนะคะว่าตัวเลข3ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเลขเดิมเลยเหมือนเดิมแต่แค่สลับตำแหน่งนะคะ หรือนักเรียนจะใช้วิธีการลบโดยการนับนิ้วก็ได้เช่นตรงนี้10ลบ6นักเรียนก็เอานิ้วขึ้นมา10แล้วหักออก6นักเรียนก็จะได้คำตอบเป็นเลข4นะคะ ต่อไปด้านล่างนี้นะคะเขาเว้นไว้2กล่องเลยคุณครูเคยสอนว่าตัวตั้งจะต้องเป็นตัวเลขมากนะคะตัวเลขมากในบรรดานี้คือเลขอะไรคะมี6 4แล้วก็10เลขอะไรคะ ต้องเป็นเลข10นะคะมี10แล้วมี4แล้ว10 10ลบ4ก็จะต้องได้เท่าไหร่คะ ได้6นะคะนักเรียนสามารถ ใช้หลักการความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะมาทำในข้อนี้นะคะ ต่อไป ประโยคสัญลักษณ์การบวกที่ให้มาคือ7บวก2เท่ากับ9นะคะ แล้วก็ต้องทำมาเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ2บรรทัดนี้นะคะนักเรียน โดยใช้ตัวเลขเดิมเลย7 2และ9มาใส่นะคะ ให้นักเรียนทำเองนะลูกนะต่อไป ข้อที่3เติมตัวเลขแสดงจำนวนในกล่องสี่เหลี่ยมพร้อมกับเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ข้อความนะคะเขาโจทย์นะคะเขามีให้มาว่ามีข้าวโพดทั้งหมด10ฝัก นี่นะคะเป็นข้าวโพด10ฝักเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ต่อไปเป็นข้าวโพดเหลือง2ฝักนะคะ เขาให้เราทำการลบนะนักเรียนการลบที่คุณครูเคยสอนไป ถ้าเราจะทำจากรูปภาพเราสามารถวงกลมรูปภาพแล้วก็ใช้ลูกศรชี้ออกนะคะวิธีการคิด แบบนี้นะคะคุณครูขอทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมก็ได้วงกลมก็ได้นะคะและลูกศรชี้ออกไป นะคะ เราก็จะพบว่ามีข้าวโพดที่เหลืออยู่ตรงนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ จำนวนเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8นักเรียนก็ใส่เลข8ตรงนี้เลยว่าเป็นข้าวโพดม่วงข้าวโพดสีม่วงนะคะ8ฝักนั่นเอง เป็นยังไงคะ รู้เรื่องไหมคะที่คุณครูสอน ต่อไปประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ก็นำตัวเลขตรงนี้นะคะเลข10เลข2เลข8มาใส่นะคะเรียงลำดับมาเลยได้ว่าอย่างไรนะ เดี๋ยวนะคะอันนี้นะคะเมื่อกี้นะคะยังพูดไม่จบประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะเราก็จะเอาเลข10เลข2เลข8มาใส่จะได้ว่าอย่างไรได้ว่า10ลบ2เท่ากับ8อันนี้คุณครูไม่ได้เขียนให้ดูให้นักเรียนเติมเองตรงนี้นะคะโอเค ไปข้อต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อ 3.2 มีมะละกอทั้งหมด6ผล รูปภาพมามะละกอ6ผล1 2 3 4 5 6เป็นมะละกอดิบมะละกอดิบมันจะต้องเป็นลูกสีอะไรนักเรียน สีเขียวนะคะคุณครู วงกลมนะคะ มะละกอดิบ4ลูกนะคะแต่อันนี้เป็นวงกลมนะคะเพื่อที่จะเอาออกนะคะด้วยลูกศรชี้ออก ดังนั้นจะเป็นมะละกอสุกกี่ลูกก็คือตรงนี้ที่เป็นมะละกอที่เหลืออยู่ไม่ได้เอาไปไหนนะคะนักเรียน ก็จะเหลือ2ลูกตรงนี้นักเรียนก็ใส่เลข2นะคะ และเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะมี6มี4มี2นักเรียนเขียนเองเลยนักเรียนเก่งอยู่แล้วเนาะ จบแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ยาวนะคะมีแค่2หน้าขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจดูหมั่นคิดฝึกฝนนะคะทบทวนหรือว่า ถ้าผู้ปกครองว่างนะคะให้ผู้ปกครองช่วยสอนเพิ่มเติมได้นะคะ ทำโจทย์เลขเพิ่มเติมเองได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ